ถ้าได้เห็นผู้นำชุมชนอย่างที่อาจารย์ได้พูดเมื่อสักครู่เนี่ย หัวหน้าไม่มีความรู้นอกจากอายะเดียวแต่พร้อมที่จะทำงานด้วยอายะบทนี้อินนามัลมุมินูนอิควะนั่นคือความสำเร็จระดับหนึ่ง หากทุกคนรับใช้อิสลามนะรับใช้อัลลอฮ์นะรับใช้ศาสนานะ นั่นก็คือความสำเร็จความเข้มแข็งระดับหนึ่ง เราไม่ต้องมองว่าอิสลามของเราสังคมของเราสหกรณ์ของเรานี่เราต้องมีงบ กี่ร้อยล้านเราต้องมีอุปกรณ์อย่างงู้นอย่างนี้นี่เปล่าเลย ถามว่าถ้าเรานั่งอยู่ในห้องประชุมนี้ไม่มีแอร์ไม่มีโปรเจคเตอร์ ถามว่าพี่น้องจะไม่สามารถรับรู้อายะห์หรือหะดีษเต็มที่จนทะลุหัวใจแล้วก็สร้างอีหม่านในหัวใจกระนั้นหรือ หากเราได้มองว่าศาสนาของเราต้องผ่านสื่อทางวัตถุเนี่ยแสดงว่าเรายังไม่พร้อมที่จะสร้างความเจริญกับอิสลามของเรา เพราะสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่อย่างนั้น ซอฮาบะห์และท่านนบีเนี่ยไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะครับ แต่เขามีอิสลามเขามีมาเข้มแข็งก็ด้วยหลักการอิสลามที่จะปรากฏในชีวิตของเราเป็นรูปธรรม เป็นไปได้ไหม คนที่จะสร้างความเข้มแข็งในสังคมเนี่ยคือคนที่สามารถเอาอิสลามให้ปรากฏในกิจกรรมต่างๆความเข้มแข็งในกิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นด้วยการแยกหญิงชาย แต่ถ้าชมรมที่อื่นนะครับแต่ไปที่อื่นมหาวิทยาลัยที่อื่นสร้างกิจกรรมชมรมมุสลิมเหมือนกันแต่ไม่กล้าบอกพี่น้องผู้หญิงอยู่ข้างนี้ผู้ชายข้างนี้ทำไมไม่กล้าพูดอ่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวเขาไม่เอาเดี๋ยวเขาไม่มาเดี๋ยวเขาไม่ นี่แหละครับถึงแม้ว่าเป็นห้องแอร์ที่ดีกว่าห้องนี้ถึงแม้ว่ามีอุปกรณ์ทันสมัยมากกว่านี้แต่ไม่เข้มแข็งและไม่ประสบความสำเร็จเพราะอิสลามไม่ปรากฏในกิจกรรมนั้นๆง่ายๆนะครับอิสลามได้สอนไว้อะไรตรงนี้แค่นี้เราก็ต้องให้มันปรากฏตรงนี้ตามแบบฉบับที่อิสลามต้องการนั่นคือความเข้มแข็งครับ
เชิญครับสุภาพบุรุษนะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ผมอยากถามอาจารย์ทั้งสองคนว่าให้พูดเกี่ยวกับบทบาทของ เยาวชนอิสลามสมัยนี้เกี่ยวกับเทคโนโลยีว่าเขายังหลับไหลอยู่ว่าตื่นแล้ว เกี่ยวกับ ยุคโลกาภิวัตน์ที่มันมีอย่างพวกคอมพิวเตอร์อย่างพวกอินเทอร์เน็ตแล้วเยาวชนของเราอยากให้อาจารย์พูดว่าเยาวชนของเรามีแนวทางจะทำอย่างไรต่อยุคที่มันพัฒนาอย่างรวดเร็ว ที่เชื่อมต่ออย่างง่ายมากว่าเราอยู่ในช่วงที่หลับไหลอยู่หรือเปล่าอยากให้อาจารย์พูดเกี่ยวกับเยาวชนกับเรื่องแบบนี้ครับ สัก5 นาทีก็ได้
ผู้ถามทั้งสองท่านนะฮะ ฉะนั้นก็ขอให้ตอบทั้งสองท่านนะครับจะสั้นๆนะผมคิดว่าน่าจะมีคำตอบ นะที่สั้นๆได้ครับเชิญท่านเชคก่อนนะ
ผมขอนาทีเดียวนะครับเรื่องนี้ ทำไมพอถึงเรื่องอิสลามเนี่ยต้องมาถามอาจารย์อย่างไฮไฟเนี่ย เวลาเล่นไฮไฟกันเนี่ย ไปถามหรือจะโหลดภาพยังไงจะส่งภาพยังไงภาพคนนู้นสวยส่งหน่อยภาพคนนั้นหล่อส่งหน่อยตอนนี้เราไม่ถามอ่ะนะเพราะเราทำเป็นและชอบไง แต่พอเรื่องศาสนาอิสลามช่วยอาจารย์ช่วยบอกทำไมเราไม่คิดล่ะเยาวชนของเราเนี่ยมีสมองมีความสามารถเพียงพอแล้วที่จะประยุกต์ เทคโนโลยีเนี่ยให้รับใช้ศาสนาทำได้ และไม่ใช่หน้าที่ของผมเนี่ยผมไฮไฟนี่เล่นไม่เป็น มือถือเนี่ยผมพอรับสายได้เมมเบอร์ก็พอแล้วนี่กับบุญแล้ว แต่จะใช้มือถือจะได้ปลุกพี่น้องเนี่ย300คนเนี่ยสามารถกดกิ๊กหนึ่งตื่นละหมาดซุโบฮ์ได้ทำได้นะผมทำไม่เป็นแต่วัยรุ่นปัจจุบันทำได้ทำไมไม่ทำก็อย่ามาถามนะครับพวกเราเราก็ต้องนั่งคิดเราต้องเป็นสำนักคิดรวมตัวกันระดมสมองระดมความคิดจะได้ใช้เทคโนโลยีเนี่ยอามัติอัลลอฮ์ให้มาเนี่ยทำงานรับใช้ศาสนาครับ
คำตอบของผม ใช้1 นาทีผมใช้ครึ่งนาทีนะครับ จะเป็นผู้เฒ่าจะเป็นผู้แก่จะเป็นเยาวชนเราล้วนแล้วเป็นเจ้าของ คือ อัลลอฮ์เป็นเจ้าของของอิสลามแต่ว่าความรู้สึกเป็นเจ้าของเนี่ยเฉพาะความรู้สึกเป็นเจ้าของถ้าเกิดว่าเราคิดว่า ความรู้สึกเป็นเจ้าของจะมีเฉพาะผู้รู้ศาสนาและเขาก็คือคนที่ให้คำตอบเราก็จะกลายเป็นสังคม แคทอลิกที่ ทุกคำตอบต้องมาจากเชิร์ชทุกคำตอบต้องมาจากโบสถ์ แต่แท้ที่จริงแล้วคำตอบบางคำตอบเนี่ยมันอย่างที่เชคตอบไปเมื่อกี้ก็คือคำตอบนั้นคนที่ตอบได้ดีที่สุด ก็ไม่ได้ต่างจากที่ท่านนบีคือบอกว่านี่คือดุนยาของคุณ เรื่องของการตอนเรื่องของการขยายพันธุ์ตะมักเนี่ยเป็นเรื่องของคุณแต่หลักการสั้นๆที่คุณรู้ได้ก็คือถ้าเกิดว่ากระบวนการเหล่านั้นกิจกรรมเหล่านั้นถ้าหากว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันสร้างความชิริกการตั้งภาคีต่ออัลเลาะซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็ไม่ได้ ทีนี้ถามว่าเยาวชนในวันนี้ถึงแม้ว่าไม่ได้ผ่านการศึกษาศาสนามามากมาย นักนี่นะครับแต่ผมคิดว่าเขามีภูมิคุ้มกันมากพอเพียงที่จะรู้ว่าสิ่งนี้ได้หรือไม่ได้เพราะสัญชาตญาณพื้นฐานฟิตเราะห์พื้นฐานของมนุษย์เนี่ย จะรู้ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดที่ไม่ดีไม่จำเป็นต้องถามว่าอิสลามให้หรือไม่ให้ได้หรือไม่ได้ ผมคิดว่าในสิ่งที่เราจะทำมากกว่านั้นต่างหากที่ควรจะถามคำถามว่าได้หรือไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปเนี่ยโดยเฉพาะการแบ่งแยกหญิงชายเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ เราถูกสร้างวิธีคิดมาอย่างนั้นนะครับ มีคำถามที่ตรงๆกับผมเลยเนี่ยก็คือในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอิสลามเนี่ยถูกมองว่าเป็นศาสนาที่เผยแพร่ด้วยคมดาบเนี่ย ผมอยากจะย้อนไปที่ภาพที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเรา ได้รับอาหารทางความคิดที่เป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วก็หนังสือที่ถูกเขียนก็เขียนเป็นอย่างนี้มาตลอดเนี่ยเราก็จะมีความคิดอย่างนี้แล้วเราก็ถูกปลูกฝังว่าถ้าจะเรียนให้ดีถ้าจะเรียนให้เก่งต้องแบ่งต้องเรียนผสมกันหญิงชายต้องเรียนปนกันเป็นสหศึกษามีผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วยห้องเรียนได้คึกคักนี่เป็นต้นเราก็โตมาในสังคมไทยที่เรียนมาอย่างนั้น นะครับจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่านี่คือมาตรฐานทั่วไปมาตรฐานสากลที่มันดีแต่เผอิญว่าเมื่อสัก2 ปีที่แล้วนี่นะครับมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่อเมริกานะครับปรากฏว่าผลของการวิจัยชิ้นนี้เนี่ยบ่งให้เห็นชัดว่าการเรียนแยกหญิงชายเนี่ยนะครับในระดับมัธยมและอุดมศึกษาเนี่ย ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีกว่าเรียนผสมกันเรียนปนกันเรียนอยู่ด้วยกันผู้หญิงผู้ชาย เป็นงานวิจัยที่เกิดขึ้นในอเมริกานะ เมื่อเกิดผลนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยเว็บไซต์ที่แสดงผลงานวิจัยนี้ปุ๊บปิดเลยครับ เพราะมันเท่ากับว่าจะไปบ่งบอกไปตอบว่าสิ่งที่มุสลิมทำมา 1,400 กว่าปีนี้มันถูกต้อง แล้วผมก็ได้เห็นที่เกิดขึ้นชัดเจนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่ซิดนีย์ที่ผมเคยพูดให้ฟังบางคนเคยฟังคือได้ยินแล้วนี่นะครับโรงเรียนแห่งนี้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาวิชาเคมีฟิสิกส์ชีวะและคณิตศาสตร์ นะครับเช็ค ได้อันดับหนึ่งของเมืองซิดนีย์เป็นค่าเฉลี่ยของเด็กทั้งชั้นเลยนะครับม.6 ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเด็ก1คน2คน3คนนะครับเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในอันดับหนึ่งของเมืองซิดนีย์3 ปีซ้อน ปีที่ผมไปเนี่ยเป็นปีที่3แล้วถามว่า คุณจะไปบอกไหมว่าอิสลามไม่ดี จะไปบอกไหมว่าอิสลามไม่เก่งอิสลามเนี่ยแล้วเป็นมุสลิมแล้วไม่เก่งวิทยาศาสตร์เป็นมุสลิมแล้วมีปัญหากับวิทยาศาสตร์ไม่จำเป็น เพราะผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวะเคมีฟิสิกส์และคณิตศาสตร์เนี่ย ในขณะที่เซนต์จอห์นเซนต์ต่างๆเนี่ยครับอยู่ที่อันดับ 4 5 6 เนี่ยโรงเรียน Islamic School เนี่ย ซึ่งมาเลกฟะฮัดเนี่ยเคยไปเที่ยวแล้วก็ให้บริจาคอาคารนั้นเองไม่ได้ช่วยเหลือในเรื่องของการบริหารจัดการแต่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับท่านเข้าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยไม่เจอขยะแม้แต่ชิ้นเดียว ไปในห้องน้ำไม่มีกลิ่นแม้แต่นิดเดียวนะครับมาตรฐานประกันคุณภาพของเราในเรื่องความสะอาดก็คือไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสเนี่ยไม่ต้องเอา QA มาจับเลยนะฮะเหล่านี้เป็นต้น ขยะไม่มีในห้องน้ำ มาตรฐานการเรียนเป็นอย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันนะครับมาตรฐานวิชาศาสนาเนี่ยที่เขาพยายามไม่ได้แบ่งแยกแบบสามัญศาสนาเขาไม่ได้เรียกวิชาสามัญศาสนาเขาเรียกเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยก็คือเนื้อหาของอิสลาม นักเรียนอนุบาลหนึ่งนี่นะครับอ่านอัลกุรอานมาชาอัลลอฮ์ ของเราอนุบาลหนึ่งเพิ่งอาบาอาอาบาตาเพิ่งจะสอนเขาบอกว่าถ้าพ่อแม่เนี่ยไม่สอนมาจากบ้านเขาไม่รับเข้าโรงเรียน เขาต้องการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองจากบ้านมาแล้วก็คนที่อยากจะเข้าโรงเรียนนี้มันเยอะมากเพราะว่า ผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนมันสูงนะฮะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ถ้าเกิดว่าไม่สอนเด็กจากบ้านให้อ่านกุรอานได้เขาไม่รับ จึงเป็นสิ่งวาญิบไปกับพ่อแม่ต้องสอนเด็กมาจากบ้านก่อนแล้วพอเข้ามาเด็กอนุบาลหนึ่งเช้าๆนี่นะครับอยู่ซุอัมมานี่หมดเลยอนุบาลหนึ่งเขาบอกว่า คุณไม่ต้องไปดูนะชั้นม.6 อ่ะ ถ้าอนุบาลหนึ่งอัลกุรอานอ่านอย่างนี้คุณก็ต้องนึกเอาเองดูกันแล้วกัน มาชาอัลลอฮ์ซิดนีย์นะครับไม่ใช่ปะตอนี่ ที่มีปะเนาะเสีย600แห่งอ่ะ ซิดนีย์แต่ในขณะเดียวกันวิชาสามัญครับโรงเรียนต่างๆของรัฐบาลของเซนต์ต่างๆของคริสต์ของใครเนี่ยแพ้หมดราบคาบ3 ปีซ้อนถามว่าในเวลาเช่นนี้เนี่ยนะครับในเมืองซิดนีย์เนี่ยคงไม่ต้องไปพูดนะครับว่าอิสลามเผยแพร่ด้วยคมดาบอิสลามเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่จำเป็นเพราะว่าเขาพิสูจน์ด้วยผลงานที่เขาทำมาเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเยาวชนของเขาวิธีคิดต่างกันของเราเลย เยาวชนของเขาเขาพยายามนำเอาเทคโนโลยีว่าเอ๊ะฉันสามารถนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในงานดะวะห์ฉันได้หรือไม่ นักศึกษานักเรียนเกือบทุกคนเนี่ยมีเว็บไซต์ที่สามารถที่จะส่งงานต่างๆให้กับอาจารย์ได้โดยที่อาจารย์ไม่จำเป็นต้องเก่งนะฮะอาจารย์ที่สอนวิชาศาสนาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก่งแต่นักศึกษาเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้เทคโนโลยีแล้วก็เอาเนื้อหาที่เขาเรียนจากอาจารย์ใส่เข้าไป นี่คือเยาวชนที่อยู่ในภาวะที่เขาถูก กระทำค่อนข้างมากกว่าเราเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขาแล้วเขากลายเป็นความหวังของสังคมได้ในซิดนีย์นะครับอัลลอฮฺอาลัม
ผมนั่งอ่านคำถามนะฮะแล้วก็วิเคราะห์อยู่นะครับว่าใช้ตอบคำถามอะไรดีนะครับ เอาละเพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ที่ถามก่อนนะฮะ ซึ่งจะมีคำถามสองคำถามที่คล้ายๆกันนะครับว่า เดี๋ยวขออนุญาตคำถามนี้ก่อนได้ไหมฮะสักคำถามหนึ่งนะครับ อ่านทีเดียว ไม่หมด บางคำถามก็อยากจะให้พูดซ้ำนะบางคำถามก็เป็นการคำถามใหม่นะฮะฉะนั้นผมก็พยายามวิเคราะห์ดูว่า อันไหนจะนำมาถามนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะเห็นว่าช่วงบ่ายมีอีกก็อาจจะให้ เชคได้ตอบคำถามที่ยังอยู่บนโต๊ะนะฮะผมจะวางไว้บนโต๊ะนะครับ
อาจารย์ครับ
นะ
คืออย่างนี้ครับผมขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าแล้วเดี๋ยวคำถามที่เหลือเนี่ยเราจะยกยอดไปช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าเรายังมีการรับประทานอาหารยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับอันนี้ต้องขอมาอัพด้วยนะครับ ผมขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันครับ
งั้นผมขอเลือกแล้วกันนะ
จากข้างล่างเลยนะ จากข้างล่างเลยนะ
คำถามนี้น่าสนใจนะฮะ จริงๆแล้วคำถามอื่นก็อย่างเช่นบอกว่าเราจะบอกยังไงว่าเขาใส่ร้ายเราเนี่ยอาจารย์สุกรีได้ตอบไปแล้วนะครับ คำถามนี้บอกว่า นะจำเป็นไหมว่านักดาอีต้องอยู่ในรูปแบบของครูอาจารย์ นะถ้าเป็นแม่ค้า นะหรืออาชีพอื่นจะเป็นลักษณะอย่างไร หรือว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วเนี่ยนะจะทำงานเผยแพร่บทบาทของผู้หญิงจะเป็นอย่างไรนะครับขอเชิญเช็ค
ผม เมื่อคืนก็ได้พูดกับพี่น้อง หลายคนว่าเราเข้าใจว่า คนที่ทำงานศาสนาเนี่ยต้องมีสต็อกมีรูปแบบมีชุดมีซึ่งไม่ใช่ ผมจะยกตัวอย่างอันเดียวนะครับจะได้เห็นว่ามุสลิมเมื่อปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็ต้องทำงานศาสนา เราได้อ่านประวัติของอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลนะครับที่ท่าน ถูกข่มเหงถูกทรมานจะได้ยอมในลัทธิในความเชื่อของมุอ์ตะซิละห์ว่ากุรอานนี่มัคลุก ท่านถูกนำมาจะได้ถูกทรมานถูกเฆี่ยนต่อหน้าประชาชน คอลีฟะห์ก็นั่งอยู่มะมูนเนี่ยหรือมุอ์ตะซิมเนี่ยนั่งอยู่ แล้วก็กอดีอะห์มัดอิบนุอบีดูอานะใครแต่ใครแล้วก็เชิญอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยจะได้ถูกเฆี่ยนถูกทรมาน เพื่อเชื่อตามลัทธิของมุอ์ตะซิละห์ และขณะนั้นนะก่อนคิวของอิหม่ามอะห์มัดจะถูกเฆี่ยนนี่นะเขาก็นำ คนที่ดื่มเหล้าเนี่ย จะลงโทษเฆี่ยน โดนลงโทษ คนที่ดื่มเหล้าต่อก่อนนู้นนะครับเป็นคนที่รู้สถานการณ์มากกว่าคนปัจจุบัน เป็นคนขี้เมานะครับดื่มเหล้าแต่พอเข้าแล้วเห็นอิหม่ามอะห์มัดถูกมัดอยู่จะถูกเฆี่ยน เห็นคอลีฟะห์ที่นำลัทธิมุอ์ตะซิละห์มาเผยแพร่ในสังคมรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาก็จะเฆี่ยนคนเนี่ยคนขี้เมาคนนี้นะก่อนอิหม่ามอะห์มัด ก็ถูกคว่ำแล้วนะเขาก็หันไปหาอิหม่ามอะห์มัดบอกว่ายาอิหม่าม ท่านอิหม่ามอะห์มัด ฉันนี่นะถูกเฆี่ยนเรื่องสุราเนี่ยมาหลายร้อยทีแล้ว ถูกเฆี่ยนเรื่องเหล้านี่นะเพื่อสุราเพื่อเหล้านี่หลายร้อยครั้งแล้วท่านนี่จะถูกเฆี่ยนเพื่ออัลลอฮ์สักครั้งหนึ่ง ท่านจงอดทนเถิด นี่เป็นคนขี้เมานะ แต่ทำหน้าที่ดาวะ ตักเตือนท่านอิหม่ามอะห์มัดอิหม่ามอะห์มัดเขาบอกว่าตลอดชีวิตเนี่ยที่แกยืนหยัดต่อสู้ในเรื่อง อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในเรื่องหลักการอะกีดะห์วัสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เพราะคนขี้เมาเตือนเขา พี่น้องก็อย่าประมาทนะรูปแบบของการดาวะเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเคราต้องแต่งจดโต๊ะครูเฮ้ยต้องไปซื้อโต๊ะเหมือนเชคเนี่ยจะได้แต่งตัวเหมือนเชค เดี๋ยวก่อนไม่พอต้องสูทเหมือนเชคนี่แล้วหมวกต้องเหมือนเขาจะได้พูดนะไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะครับเราเป็นอะไรอะเป็นแม่ค้าดาวะได้ไหมดาวะได้ด้วยความมีอามานะเป็นพ่อค้าดาวะได้ไหมดาวะได้ด้วยการทำธุรกิจในรูปแบบหลักการของอิสลามเราเป็นใครอะเรามีอาชีพอะไรในสังคมดาวะก็คือที่บอกกับพี่น้องอะคือให้อิสลามเป็นรูปธรรม อิสลามเข้าเมืองไทยเข้าอินเดียเข้าอินโดนีเซียด้วยใครครับพี่น้องพ่อค้า พ่อค้า เข้าประเทศนู้นประเทศนี้พ่อค้ามุสลิมทำไมแต่งตัวแบบนี้เรียบร้อยสะอาดทำไมถึงเวลาต้องอาบน้ำละหมาดทำไมถึงตอนจ่ายทำไมต้องซื้อขายเนี่ยไม่มีดอกเบี้ยไม่มีโกงมีอามานะห์มีความซื่อสัตย์คนก็สนใจกษัตริย์เรียกมาพอเข้ามาแล้วนี่ก็เอาของขวัญไปให้กษัตริย์คนนู้นให้กษัตริย์คนนี้มีอะไรที่ไปถวายให้กับกษัตริย์นอกจากอามานะห์นอกจากความซื่อสัตย์ของอิสลามอ๋อนี่มาจากไหนมาจากโลกมุสลิมอะไรมามีนำอะไรมาบ้างไม่ได้นำสินค้ามาอย่างเดียวเอาอิสลามมาด้วยดีนะอิสลามสั่งบัญชาเลยให้ประชาชนทั้งหมดเนี่ยรับอิสลาม นี่คือน้ำมือนี่คือผลงานของใครอ่ะพ่อค้า คนที่นำอิสลามมาประเทศนี้มาในละแวกนี้เนี่ยไม่ใช่อุลามานะพ่อค้า ฉะนั้นอิสลามของเราสามารถเผยแพร่ได้ด้วยทุกคนนะครับที่มีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลแต่ต้องตระหนักให้ลึกซึ้งนะครับ
ขออนุญาตนะจริงๆบอกว่าคำถามสุดท้ายจริงๆให้เกียรติกับผู้ที่ยกมือถามสักครู่นะครับและก็ขอเป็นคำถามสุดท้ายจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วนะครับ นะขอเชิญครับตะกี้เมื่อสักครู่นะนัก มุสลิมีนฝั่งมุสลิมีนจะถามนะ เชิญเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมเป็นนักศึกษาสาขาวิชาภาษาอาหรับปีที่3ก็คือว่าผมจะถามว่าณปัจจุบันตอนนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองว่ามุสลิม ก็คือว่าไม่ว่าแนวทางในการศึกษาหรือว่า โรงเรียนสถาบันปอเนาะต่างๆมีเยอะ แล้วก็ลู่ทางในการที่จะเก็บเกี่ยวหาความรู้ต่างๆมีเยอะแต่ว่ามุสลิมส่วนน้อย ที่จะนำความรู้ตรงนั้นไปปฏิบัติหรือว่าไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งตรงนี้ผมก็อยากทราบว่า จุดอ่อนหรือว่าตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นเพราะเหตุใดมันเกิดขึ้นมาจากที่ว่า คณะอาจารย์ที่ให้ไม่ตรงกับที่ คือว่าเกิดมาจากอุสตะสื่อในการสอน ที่จะถ่ายทอดให้กับนักศึกษาหรือว่านักเรียนเป็นไปได้ไหมว่าเกิดมาจากตรงนั้น แล้วก็อยากจะถามวิทยากรว่าจะมีแนวทางในการแก้ไขตรงนี้อย่างไรจุดอ่อนเกิดขึ้นจากตรงไหนครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ผมให้ท่านดร.สุกรีตอบนะครับ
ขออนุญาตตอบท่านอย่างนี้นะครับว่า ระบบการศึกษาที่มันผ่านเข้ามาในช่วง 20 ปีให้หลังเนี่ยเป็นระบบการศึกษาที่ให้ความสำคัญกับฟิสิกส์ ให้ความสำคัญกับตัวเนื้อหาตัวหลักสูตรตัวอะไรที่มันไม่ใช่ตัวรูฮี ตัวที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ ในขณะที่ก่อนที่ระบบการศึกษาจะเป็นระบบเหมือนอย่างที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยถามว่าในช่วงเวลานั้นถึงแม้ว่าผู้ที่นำอิสลามมาในช่วงแรกเป็นดูอาตเป็นดาอีที่เป็นนักธุรกิจมาจากอาหรับก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าขาดการ ขาดการนำเสนอต่อของบรรดาดูอาตยุคต่อมาหลังจากนั้นซึ่งก็ไม่ใช่เป็นอาหรับเสียทีเดียว หลักฐานง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่านักธุรกิจอาหรับมาประมาณสัก1,000 2,000 3,000 คนเนี่ยหน้าตาพวกเราก็คงจะคมมากกว่านี้ นะครับเพราะจะมีการแต่งงานควายกันเยอะแยะมากมายแต่นี่ก็มีไม่กี่ตระกูลอัลอิดรุสอัลยุฟรีอัลไม่กี่อันนี้ฮะ อัลตอสอะไรต่างๆอะไรเนี่ยซึ่งมาก็ไม่กี่สายตระกูลนั่นหมายความว่าอุลามะหรือว่าดาอี มาลายูมุสลิมในช่วงแรกๆเนี่ยเน้นในการสานต่อภารกิจพันธกิจในการดะวะห์บนพื้นฐานของ ไม่ใช่สิ่งที่นับได้จับต้องได้ที่เป็นวัตถุ แต่ว่าระบบการศึกษาที่นักศึกษาถามเมื่อกี้ในปัจจุบันส่วนใหญ่เราจะไปเน้นให้ความสำคัญกับตอนท้ายจบม.6 เราก็ได้ประกาศนียบัตรไปผลออกมาเป็นยังไงฉันไม่เกี่ยวฉันลอกอย่างเดียว มันเป็นไปได้หรือไม่นักศึกษาที่เรียนศาสนาเนี่ยชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4จนจบชั้น10เนี่ยไม่เคยลอกเลยเกิดขึ้นไหมถ้าหากว่ามีการลอกขึ้นมาจนกระทั่งวันนี้คนเหล่านั้นเป็นอุสตาซเป็นครูนั่นก็หมายความว่าไอ้จุดสำคัญที่เกิดขึ้นภายในมันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำในวันนี้ถ้าต้องการเริ่มต้นในการแก้ไขผมคิดว่าต้องสร้างจุดนี้ให้เข้มแข็งจุดนี้ให้เข้มแข็งส่วนผลจะออกมาเป็นยังไงถึงแม้ว่าได้เกรด F ก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดตรงนี้สามารถเชื่อมต่อกับ F class ได้ผมว่ามันก็น่าจะเป็นทิศทางนะครับซึ่งมันมีความสำคัญที่จะบ่งบอกถึง พันธกิจของคนรุ่นแรกๆถ้านักศึกษานะครับหรือใครก็แล้วแต่ไปดู งานเขียนชิ้นหนึ่งที่บอกถึงประวัติความเป็นมาของบริษัท สยามกัมมาจล ซึ่งหมายถึง ธนาคารไทยพาณิชย์ปัจจุบันนะครับ ถ้ามันจะมีหน้ากลางๆจะมีภาพหนึ่งใน ทางซ้ายข้างล่างนี่นะครับมีภาพของการลงนามร่วมกันระหว่างนักธุรกิจที่มาจากอาหรับกับนักธุรกิจจากประเทศไทยในภาพนั้นจะเห็นชัดเลยนะครับว่านักธุรกิจจากประเทศไทยนั้นนุ่งจูงกระเบนเสื้อไม่ใส่ ในสายตาของนักสังคมวิทยาเนี่ยเขาจะเทียบระหว่างคนที่เจริญแล้วกับคนที่ไม่ค่อยเจริญเนี่ยก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าที่สวมใส่นะฮะเพราะฉะนั้นนักธุรกิจที่มาทำลงนาม MOU ครั้งแรกๆกับบริษัทสยามกัมมาจลหรือธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยที่มาจากโลกอาหรับนี่นะครับ ก็มีฝรั่งผูกโบผูกเนคไทอยู่ด้วยแล้วก็มีชาวอาหรับก็แต่งกายอย่างแบบเชคนี่นะฮะ ดูดีมากในขณะนักธุรกิจที่ไปจากไทยเนี่ยก็ยังนุ่งจูงกระเบน พอมองเห็นภาพไหมครับอย่านึกว่าเกิดขึ้นเฉพาะที่กรุงศรีอยุธยาหรือสุโขทัยนะครับถ้าหากว่าท่านไปดูโปสการ์ดแผ่นหนึ่งที่มีขายวางขายอยู่ที่เมืองมะละกาจะเห็นภาพของบรรดาดูอาตที่เป็นนักธุรกิจจากอาหรับเนี่ยกำลังปูผ้าละหมาดกำลังละหมาดและมีชาวมะละกาซึ่งเป็นชาวมลายูพื้นเมืองเนี่ยนุ่งผ้าถุงคล้ายๆกับจูงกระเบนแต่ว่าลงไปนิดนึงล่างไม่ได้สูงมากนะฮะกำลังมองชาว